นักท่องเที่ยวคึกคักสนุกตื่นตาระทับใจที่เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีทุกคนต่างประทับใจภาพบรรยากาศแห่งความสุขในช่วงวันหยุดยาวต้องขอบอกเลยว่านักท่องเที่ยวครึกครื้นละลานตามาก ถ้ายังไม่มี plan ที่ไหนในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์หรือวันหยุดยาวนี้พาครอบครัว คนรู้ใจ หรือก๊วนเพื่อนๆไปเที่ยวเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี เพราะเรามีกิจกรรมดีๆอัดแน่นให้ชมตลอดรับรองว่าสนุกสนานและประทับใจแน่นอน เปิดให้บริการทุกวันตั้งแต่เวลา สิบเอ็ด นาฬิกาถึง ยี่สิบสอง นาฬิกา ปิดจำหน่ายบัตรเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา สามารถ walk in มาซื้อบัตรที่จุดจำหน่ายบัตรหรือซื้อบัตรล่วงหน้าผ่านเว็บไซต์เชียงใหม่ไนท์ซาฟารี ดอท คอม สอบถามเพิ่มเติมโทร ศูนย์ ห้า สาม เก้า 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 ศูนย์ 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 เชียงใหม่ไนท์ซาฟารีไนท์ซาฟารีท่องเที่ยวครั้งใดคิดถึงเชียงใหม่ไนท์ซาฟารี